คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการเจรจาต่อรองเป็นการพยายามเอาชนะค้าคานกัน แต่จริงๆแล้วการเจรจาต่อรองหัวใจคือการที่ทั้งสองฝ่ายได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ต่างฝ่ายต่างประนีประนอม แล้วหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของกันและกันครับหนึ่งเทคนิคง่ายๆครับสำหรับคนที่จะเจรจากับใครก็ตาม เพื่อให้ได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งความสำเร็จ นั่นคือไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวครับที่คุณจะต้องให้กับเขา แต่การสังเกตพฤติกรรม ท่าที ท่าทาง รวมทั้งคิดครับ คิดให้ออกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร และผลประโยชน์อะไรที่จะเป็นประโยชน์ของกันและกันครับ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะเจรจากับใครก็ตาม อย่าลืมการเจรจาไม่ใช้แค่วาทศิลป์แต่ต้องใช้ใจและความคิดด้วยครับ
ข่าวดีสำหรับเจ้าของธุรกิจ นักขาย หรือผู้ที่ต้องการใช้ทักษะการเจรจาต่อรองทุกท่าน ทาง Knowledge Castle เปิดโอกาสให้ท่านเข้ามาปรึกษาเบื้องต้น ฟรี โดยท่านสามารถส่งข้อความเข้ามาทางเพจ Knowledge Castle นี้ แนะนำตัวและเขียนเล่าสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ หรือที่ท่านกำลังจะไปเผชิญมาให้เรารับทราบ แล้วเราจะให้ทางอาจารย์มาให้คำปรึกษากับท่านเคสต่อเคสโดยตรง สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาอาจารย์เป็นการส่วนตัวอย่างจริงจังระยะยาว Private Consult หรือต้องการเข้าคอร์สเรียนรู้เทคนิคและหลักการเจรจาต่อรองทางธุรกิจอย่างเข้มข้นเต็มรูปแบบพร้อมนำไปใช้ได้จริง เรามีคอร์สเปิดสอนเรื่อยๆตามช่วงเวลาต่างๆ สามารถทักแชทเพจ Knowledge Castle มาขอดูรายละเอียดคอร์ส นัดวันเรียน หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 061-994-2596 ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะ